ปัญหาอุปสรรคความล่าช้าเงินช่วยอ้อยสด69บาทเราเอามาเป็นตัวอย่างเพื่อทราบปัญหาว่าติดขัดอยู่ตรงไหนล่าช้าอย่างไรทั้ง11ข้อนั่นเองครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปัญหาต่างๆนั่นเองครับหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจในจุดนี้นั่นเองครับสำหรับทักษะความสำคัญของนักอุตสาหกรรมนั้นต้องลดความสูญเปล่าลดงานซ้ำซ้อนให้บริการอย่างมีคุณภาพซึ่งหลายหน่วยงานราชการมีงบประมาณจัดอบรมให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการแต่ในทางปฏิบัตินั้นบางหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมกลับทำตรงกันข้ามและไม่ได้ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างนั่นเองครับเราก็มาดูทั้ง11ข้อมาเริ่มดูกันที่ข้อที่1ก็คือการทำข้อมูลชาวไร่อ้อยเพื่อจ่ายเงินค่าอ้อยสดนั้นเรื่องส่งไปแล้วขอข้อมูลเพิ่มต้องทำซ้ำมีการแก้ไขอย่างน้อย2ครั้งนั่นเอง 2ก็คือการให้ชาวไร่อ้อยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเมื่อลงทะเบียนแล้วก็ไม่จบอีกต้องยืนยันตัวตนกับโปรแกรมของสอน.อีกครั้งหนึ่งด้วย3ก็คือการเพิ่มขึ้นขั้นตอนทะเบียนไปขึ้นทะเบียนของ Industry นั้นถ้าไม่ทำก็เสียสิทธิ์อีกเมื่อชาวไร่อ้อยเข้ามาใช้ระบบพร้อมๆกันโปรแกรมก็ล่มอีกเสียเวลากันไปอีกนั่นเอง 4 ชาวไร่อ้อยอย่างน้อย 120,000 รายเดินทางมายืนยันตัวตนเฉลี่ยค่าใช้จ่ายต่อคนก็คือ200 บาทต่อรายเงินก็จะสูญเปล่าอย่างน้อย24ล้านบาท 5 การเดินทางไปกับ รอคิวเพื่อยืนยันตัวตนใช้เวลาเฉลี่ย3ชั่วโมงต่อรายต่อคนคิดเป็นเวลาก็คือ 360,000 ชั่วโมงเวลางานก็สูญเปล่าไปประมาณ41ปีนั่นเองครับ 6 ชาวไร่พื้นที่ชายแดนที่เสี่ยงภัยสงครามไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์หากไม่มายืนยันตัวตนก็จะไม่ได้สิทธิ์และจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในช่วงนี้นั่นเองครับ 7 ชาวไร่อ้อยบางรายเจ็บป่วยอยู่โรงพยาบาลมาลงทะเบียนยืนยันตัวตนไม่ได้ก็ไม่ได้สิทธิ์รับเงินช่วยเหลือในช่วงนี้ครั้งแรกนี้เช่นเดียวกัน 8 ชาวไร่เข้ามาทำงานในกทม.หรือต่างจังหวัดพื้นที่เพื่อหารายได้เพิ่มช่วงฤดูฝนหากไม่มายืนยันตัวตนก็หมดสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกัน 9 การโทรศัพท์แจ้งข่าวสารให้ชาวไร่อ้อย รักษาสิทธิ์เฉลี่ย5นาทีต่อรายผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือจะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือทำให้เราเสียเงินให้กับ บริษัทมือถือนั่นเองครับ 10 การขึ้นทะเบียนกับ i-Industry ก็ใช้งบประมาณสำรองฐานข้อมูลเพิ่มขึ้น ซึ่งข้อมูลสามารถเชื่อมกับแอปทางรัฐได้แต่ก็ไม่ทำ 11 สุดท้ายก็คือการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนกับสน.ผู้ได้รับประโยชน์บนงานที่ซ้ำซ้อนกับแอปทางรัฐก็คือผู้รับจ้างเขียนโปรแกรมนั่นเองครับสำหรับประเด็นที่เขียนไว้นี้ที่พูดไว้นี้เป็นตัวอย่างบางส่วนเพื่อให้ทราบปัญหาเพราะการทำงานแบบคลุมเครือการไม่วางแผนล่วงหน้าการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเงื่อนไขรายวันตลอดเวลาการไม่ทบทวนความเสี่ยงเป็นความเดือดร้อนและความลำบากของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ต้องการงานบริการที่มีคุณภาพรวดเร็วและก็ไม่ยุ่งยากกับการที่จะได้รับเงินในครั้งนี้นั่นเองครับหวังว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนก็คงจะเข้าใจเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหลายๆรายก็มีการบ่นออกมาว่าทำไมให้ยากให้เย็นและก็มีปัญหามากมายก่ายกองนั่นเองครับให้ไปพิจารณากันนะครับสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องและทางรัฐบาลนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ